ตาม้านะคะ พระวรงคตวิริยธโรนะคะ ท่านกล่าวไว้ว่า เราไม่สามารถทำให้ใครมารักเราได้ทุกคน ไม่ต้องทำดี ให้ใครรัก ให้สวดมนต์ให้รักตัวเองนะคะ เป็นสวดจักรพรรดิตลอดเวลาที่นึกได้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เป็นคำสอนของหลวงตาม้า พระวรงคตวิริยธโรนะคะคำสอนต่อไปนะคะของหลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมวัดอัมพวัน จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ บอกว่าเวลาเป็นสิ่งเดียวในโลกที่ทุกคนได้รับเสมอกัน ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันเลย แม้แต่คนเดียว แต่ใครจะใช้เวลาแต่ละวินาทีอย่างมีค่าและคุ้มค่ากว่ากัน นี่แหละเป็นเรื่องน่าคิด ต่อไปเป็นคำสอนของหลวงตาม้านะคะ เช่นเดิมนะคะ คนมีบุญสร้างบุญทานกุศล ทำโรงทานช่วยคน ไปที่ไหนก็มีสิ่งรองรับ ถึงมีกรรมอยู่ แต่ผลบุญก็ตามช่วย เมื่อตกทุกข์ได้ยาก กุศลบุญก็จะเข้ามาคุ้มครอง รอดพ้นผ่านไปได้ด้วยกุศลบุญหลวงตาม้าท่านพูดไว้ว่า ป่วยก็หาย พุทธมนต์นี่แหละ สวดไม่หยุด พลังงานมาที่จิตเรา ไปที่ธาตุ ก็ค่อยๆหาย ระยะเวลาของกรรมที่เราทำในอดีต มีระยะเวลาเท่าไหร่ ดูอาการปัจจุบัน ฝึกไปเรื่อยๆ จะค่อยๆเข้าใจ และหลวงตาม้ายังกล่าวอีกว่า รักพ่อแม่ สวดมนต์ให้พ่อแม่ เราสวดมนต์ เราทำกรรมฐาน ท่านได้บุญจากเรา ทั้งพ่อแม่ในอดีต ปัจจุบัน รวมทั้งพ่อแม่ในอนาคตด้วย คติธรรมคำสอนหลวงตาม้า วิริยธโร วัดถ้ำเมืองนะ จดหมายเหตุพุทธทาส ท่านกล่าวไว้ว่า ฉันไม่มีความสุขไหน ส่งใครดอก มีแต่บอกให้ประนม แล้วก้มหัว ถือพระธรรม เป็นพระเจ้า เลิกมัวเมาความสุขแท้ เกิดในตัวทั่วกันเอ่ยนะคะ ท่านพุทธทาสกล่าวไว้ว่า กินดีอยู่ดีมีแต่ยุ่ง กินอยู่พอดีมีแต่เย็น เพื่อนเดินทาง เราทุกคนชีวิตทั้งหมดนี้เป็นเพื่อนเดินทาง จากความชั่วไปสู่ความดี จากความต่ำไปสู่ความสูง จากความทนทุกข์ทรมานไปสู่ความพ้นทุกข์สิ้นเชิง บุญหมายถึง โดยพยัญชนะคือ ธรรมชาติเป็นเครื่องชำระสันดานแห่งตน ท่านพระอาจารย์ชยสาโรได้กล่าวไว้ว่า เป้าหมายชีวิตชาวพุทธง่ายๆ สุขตน สุขท่าน ประโยชน์ตน ประโยชน์ท่าน คุณธรรมไม่มีข้อเสีย แต่บางทีกิเลสจะปลอมตัวในรูปแบบของคุณธรรม ถ้ารู้สึกว่าชีวิตซ้ำซากน่าเบื่อ ขอให้ดูดีๆว่ามันซ้ำซากที่ความคิดเท่าไหร่ ปล่อยวางความคิดเก่าๆเมื่อไหร่ ความรู้สึกสดชื่นว่าชีวิตเราใหม่ทุกๆวินาทีพร้อมที่จะเกิดขึ้น ถ้ารู้สึกตื่นเต้นหรือหลงใหลกับของใหม่ ขออย่าลืมว่าของเก่าคือกิเลส คือตัวขัดขวางความสุขไม่ได้หนีไปไกล ถ้าไม่จัดการกับกิเลส ความสุขที่ได้ของใหม่ก็แค่ผิวเผิน พระอาจารย์ชยสาโรยังกล่าวไว้ว่า สัตบุรุษรู้จักอรรถ ไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้จุดมุ่งหมายของการกระทำและไม่หันเหจากจุดมุ่งหมายนั้น